ขอเจริญพร ญาติโยม พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วม แสดงความยินดี ในการ แต่งตั้ง เจ้าอาวาสวัดประชาระบือธรรมคืออาตมาภาพ พระครูปลัดสุรพลธรรมเจโถ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดประชาระบือธรรม รูปที่แปด ก็ ขออนุโมทนาในบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลาย ได้ สละเวลาอันมีค่าของท่านวันนี้อากาศร้อนมาก ก็ยังมาร่วม ในพิธีแสดงความยินดีหรือมุทิตาสกการะ แก่อาตมาภาพพระครูปลัดสุรพลธรรมเชโถ อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระอรหันต์ทั้งปวงพระพรหมพระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลหมอปู่ชีวกโกมารภัจ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ก็ดี หลวงปู่ใหญ่พญาครุฑหลวงปู่พระแก้วมรกตหลวงปู่ดาบททุกตนโปรดมาประทานพรปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานญาติมิตรและบริวารทั้งหลาย ให้จงปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะไปประกอบธุรกิจการค้าใดก็ตามรับราชการก็ตามทำการงานใดก็ตามศึกษาวิชาการใดก็ตาม ก็ขอประสบแต่ความสุขความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองแห่งชีวิตความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจการค้าหน้าที่การงานหน้าที่ราชการตลอดทั้งการศึกษา และไม่ว่าท่านทั้งหลายจะเดินทางไปแห่งหนใดก็ตาม ก็ขอให้พ้นจากอุบัติเหตุพ้นจากอุบัติภัย พ้นจากศัตรูหมู่มารในที่ทุกสถานทุกท่านทุกคนด้วยเถิด เตธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหัสสเพหิ ยาติหิสาธุอนุโมทนาพระเจริญพร หมายเลขเท่าไหร่นะ
เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร และการตั้งเจ้าวาดวัดประชาระบือธรรม โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์ ท่านพระครูปลัดสุรพล เครื่องสักการะ แด่ประธานฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ครับ ครับ ครับ และลำดับต่อไป จะเป็นการอ่านตาตั้ง เจ้าวาดวัดประชาระบือธรรมในการนี้จะได้มีเจ้าหน้าที่อัญเชิญตาตั้งมานะครับ สำหรับผู้ที่จะได้เรียนเชิญอ่านตาตั้งเจ้าวาดวัดประชาระบือธรรมในการนี้ขอเรียนเชิญ
อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยส สามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระครูปลัดสุรพลฉายาธรรมเชษโถ อายุ ห้าสิบเอ็ด พรรษา สามสิบ วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ปวส สังกัดวัดประชาระบือธรรม แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เป็นผู้มีคุณสมบัติตามความในข้อ หก และข้อ ยี่สิบหก แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้ง ถอดถอนพระสังฆาธิการ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประชาระบือธรรม แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระภิกษุสงฆ์สามเณรและพระฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสได้รับการแต่งตั้งแล้วนี้ ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบคำสั่ง มติประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาต่อตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ เก้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระธรรมวชิรมุนีวิเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
อิสาสัมเพ ปิยาติมิโตอันตรายโยสุขิโตวิรุณโท พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัมเพ ปิยาติมิ นันทยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัสสโกยยติธนังลาวังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโพธังวุฒิจยสวาสตวาจาจะอายุจะเทวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมั เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะโสยะถา มิโย วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ ภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวัตสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังโตพุทธศาสเนอโรโคสุขิโต โห หิโต หิตาสัพเพ ปิยาติปิโส อันตรายโยสุขิโตวิรุณโตพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ ปิยาติปิ นันตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัสสโกย ติ ธนังลาภังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโกคังวุติจยสวาสตวาจาจะอายุจะเท
ขอเจริญพร ญาติโยม พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วม แสดงความยินดี ในการ แต่งตั้ง เจ้าอาวาสวัดประชาระบือธรรมคืออาตมาภาพ พระครูปลัดสุรพลธรรมเจโถ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดประชาระบือธรรม รูปที่แปด ก็ ขออนุโมทนาในบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลาย ได้ สละเวลาอันมีค่าของท่านวันนี้อากาศร้อนมาก ก็ยังมาร่วม ในพิธีแสดงความยินดีหรือมุทิตาสกการะ แก่อาตมาภาพพระครูปลัดสุรพลเชษโถ อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระอรหันต์ทั้งปวงพระพรหมพระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลหมอปู่ชีวกโกมารภัจ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ก็ดี หลวงปู่ใหญ่พญาครุฑหลวงปู่พระแก้วมรกตหลวงปู่ดาบททุกตนโปรดมาประทานพรปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานญาติมิตรและบริวารทั้งหลาย ให้จงปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะไปประกอบธุรกิจการค้าใดก็ตามรับราชการก็ตามทำการงานใดก็ตามศึกษาวิชาการใดก็ตาม ก็ขอประสบแต่ความสุขความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองแห่งชีวิตความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจการค้าหน้าที่การงานหน้าที่ราชการตลอดทั้งการศึกษา และไม่ว่าท่านทั้งหลายจะเดินทางไปแห่งหนใดก็ตาม ก็ขอให้พ้นจากอุบัติเหตุพ้นจากอุบัติภัย พ้นจากศัตรูหมู่มารในที่ทุกสถานทุกท่านทุกคนด้วยเถิด เตธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหัสสเพหิ ยาติหิสาธุอนุโมทนาพระเจริญพร